สวัสดีค่ะวันนี้รักบอนไซราชบุรีมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้อ่ะคนทำงานว่าไงกันคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาปลูกต้นไทรนะคะไทรพันธุ์ไทรจีนค่ะเป็นเป็นไทรจีนพันธุ์เล็กใบกลางไทรจีนนี่มันจะมีอยู่สองใบเขาจะมีอยู่สองประเภทค่ะคือมีทั้งใบใหญ่ใบใหญ่ก็จะเป็นใบใหญ่แล้วนี่จะเป็นใบกลางแต่ต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นตระกูลไทรนะคะจะเป็นเมกุจินี่ต้นนี้จะเป็นไทรเมกุจิแต่ต้นนี้จะเป็นไทรจีนแต่จะเป็นใบกลางนะคะใบเขาจะหนาๆเล็กๆไม้ต้นนี้เราชำกิ่งเอากิ่งได้พันธุ์มาคือเป็นกิ่งนะคะคือประมาณประมาณเนี้ยประมาณเนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ่งเท่าขนาดนี้แล้วเรามาชำไว้อะเรามาชำหลายปีมากค่ะตอนนี้ก็เลยได้เวลาขุดเขามาขึ้นแล้วปลูกตอนนี้เราจะปลูกแต่ตอนขุดไม่ได้ไปถ่ายให้ชมนะคะตอนนี้ก็จะมาปลูกเขานี่จะเล่นเป็นทรงดูฐานรากเขาค่ะอย่างสวยเลยค่ะเราทำให้ตุ้มเสมอพอดีเลยเอาให้แบบตุ้มพอดีพอดีพอดีเลยพอเราแตกมาเขาจะแตกแล้วตอนนี้ขาก็จะผึ่งแล้วผายเราขั้นแรกเราจะใช้กากมะพร้าวปูโคนต้นก่อนนะคะใต้ใต้ตุ้มไว้ก่อนเพื่อให้เขาชุ่มแล้วก็อมน้ำช่วยรากไว้วันนี้ใช้กากมะพร้าวมะพร้าวสับกลางนะคะอันนี้เป็นสับกลางน่าจะเป็นสับไม่ใช่สับสับกลางสับเล็กมันจะเล็กกว่านี้อ่ะนี่เป็นสับกลางสับสวยอ่ะเนี่ยมะพร้าวที่จะสับสวยมากเลยกำลังพอดีพอดีดูเราก็จะลองพื้นเขาก่อนลองแล้วก็เราก็จะ
เอาไม่เอา
ตั้งเขาให้พอดีพอดีคือตอนนี้เราก็จะตั้งคือจัดทรงเขาเลยเอาสูงประมาณไหนนี่จะเป็นใบประมาณนี้นี่ไซจีนี่จะใบใหญ่กว่า
อืมเอาลง
ไซเมกุจีนิดหน่อยนะคะเราก็ยังมีอีกต้นหนึ่งเรายังไม่ได้ขุดเข้ามา
นี่นะ สวยเลยนะ
คือเมกุจีเขาจะใบยาวๆใบเขาจะยาวแต่ไซจีนี่เขาคือหัวเขาจะหัวช่วงนี้เขาจะกลมค่ะไม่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 แหลมเท่านี้แต่ใบเขาจะหนา
นี่ไง
เนี่ยสวยใบเขาสวยเลยค่ะ
แล้วชั้นเดียวพอไหม
ประมาณชั้นเดียวก็พอ
ฮะ
หรือพอไหม
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสองถุงมาพอ อืม
นี่ค่ะเราก็จะปลูกประมาณนี้
ไม่เต็มแล้วเดี๋ยวก็
นี่เราทดเราตัดไว้นานแล้วนะคะ ยอดเนี้ย
ตรงนี้มันจะเตี้ย
เราตัดไว้นานแล้วเนี่ยตัดจน เขาเรียกอะไรอะปวกขึ้นเลย <laughs> เราก็เลยเอาเขาขึ้นมามันจะใหญ่เกินไง เกินยกแค่นี้ก็เอามาลำบากแล้ว เราก็เราจะไม่ เอาเขาฝังนะคะเราจะเอาวางบนบล็อกแล้วก็ใช้บล็อกล้อมเอา เผื่อเวลาเขา แต่รากเขาจะเดินเร็วนะรากก็จะแผ่ออกรากเขาจะไม่ลงนะคะทำอย่างเงี้ยรากเขาจะออกข้างๆ ออกข้างๆรอบๆประมาณนี้ค่ะ ตอนที่เอาเขามาตอนแรกเลยอ่ะเขาจะเล็กๆไอ้ส่วนเนี้ยก็จะเป็นรากอากาศนะคะที่เห็นเห็นเนี่ยคือรากอากาศ เขาเราก็ปล่อยเขาเขาก็จะใหญ่ใหญ่แนบลำต้นไปเอง มันก็เลยคือก็เลยทำให้ลำต้นเขาใหญ่ แล้วก็กางออกค่ะ เราวันนี้เรามีผู้ช่วยมาช่วยนะคะเพราะ ทำกันไม่ไหวแน่ๆจะเราจะล้อม เอาบล็อกนี่สองชั้นค่ะ ตอนนี้น่าจะสองชั้นเพราะว่าชั้นเดียวไม่ไม่น่าจะถึงสันรากสองชั้นจะพอดีสันรากพอดีค่ะ เดี๋ยวเรา ล้อมบล็อกก่อนเสร็จแล้วก็จะเอาดินใส่ค่ะ ตอนนี้เรา ก็จะใส่ดินเพิ่มนะคะตอนนี้เราล้อมบล็อกได้ แล้วเราก็จะใส่ดินไปเราจะใส่ทีละชั้นนะคะ ใส่ ทีละชั้นแล้วก็ล้อมอีกชั้นหนึ่งถ้าเราใส่ล้อมบล็อกทีเดียวสองชั้นเลยอ่ะ ก็เราก็ข้างล่างเราอาจจะได้ดินไม่ทั่วถึงเราต้องทำอย่างนี้แล้วก็เติมอีกชั้นหนึ่ง เราก็จะได้ ดินที่เสมอเราถ้าเราย้อมล้อมทีละชั้นเงี้ย เราก็สามารถที่จะ ยัดดินได้เยอะกว่าถ้าเราทำทีเดียวสองชั้นเลย เราก็ไม่สามารถยัดดินใต้ตุ้มได้นะคะ นี่เป็นหลักการของเรานะคะแต่ใครแบบบางคนอาจจะมีวิธีปลูกทีเดียวเลยก็ได้ไม่เป็นไรแต่สำหรับ ส่วนเราเราจะทำแบบนี้ค่ะเราก็จะเหมือนใส่ไปปุ๊บเราก็จะมานั่ง ยัดดินกระแทกดินอย่างเงี้ย อีกทีกันเขายุบแต่ยังไงเขาก็ยุบอะค่ะแต่อย่างน้อย ก็ยังได้ดินมากกว่าที่เราไม่ อัดตุ้มค่ะ เพราะว่าเราใส่ดินหลวมสบายๆไม่ไม่ ได้ใส่ ดินแน่น เราจะหนักไปทางมะพร้าว มากกว่าเพื่อที่จะให้รากเขา ได้เดินได้สะดวก ถ้าปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะลด สตาร์ทอ่ะ บี วัน อ่ะ บี หนึ่ง อ่ะยาเร่งรากอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็จะใส่ดินไปก่อน เราก็จะอัดไปจนแน่น กดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ จะได้ ไม้ที่ ตุ้ม ใต้ดินเยอะ อันนี้เราก็เริ่มบล็อกชั้นสองแล้วนะคะ ชั้นแรกเราใส่ดินไปแล้วเต็มแล้วค่ะ อันนี้ก็จะไล่ชั้นสองก็คือจะเอาแค่สองชั้นน่าจะโอเคอยู่แล้วพอแล้วค่ะ อันนี้ก็ใส่ดินเริ่มใส่ดิน
ยกเลยไหม เนี่ยอ่า โอ้
ดินใช้ดินเปลืองมากเลยค่ะ
เพราะว่ามันจะไอ้นี่ไง
เพราะว่า ต้นหนึ่งนี่ คือใช้ดินเยอะมากเลยค่ะ
น่ารักมาก โอ้นี่แหละ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
แล้วเราก็อัดก่อน
เราก็อัด อัดอีกรอบหนึ่ง ดินน่าจะไม่พอต้องผสมอีก อ่ะ เราก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะรดน้ำเขาช่วยเขาก่อน
สวยเลยนะ
ตอนนี้
ปลูกได้สวยเลยนะ
ตอนนี้เราก็ จะให้ดูใบเขานะคะ มันมียังเหลืออีกต้นหนึ่งค่ะ มันเป็นทรงสูงใบเขาจะประมาณเนี้ย ใบเขาจะเล็กได้ได้อีกนะคะ คือเล็กได้อีกเนี่ยใบถ้าเต็มที่อ่ะเขาก็จะเล็ก เล็กค่ะ เขาจะหนา แล้วก็มันเลยแหละ ใบเขาจะเป็นเป็นใบมันหนา คือใบเขาจะไม่เหมือนไซเมกุจีนะคะ เมกุจีก็จะเป็นแบบนี้ ใบลีลียาวๆต่างอะไรอ่ะเนี่ย ทรงใบนี่นี่นี่เมกุจีนี่ต้นนู้นนะคะ นั่นจะเป็นเมกุจี อันนี้จะเป็นเขาเรียกไซจีนใบกลางนะคะ ไม่ใช่ใบใหญ่ใบกลาง อันนี้ก็จะเป็นใบเล็กๆ แล้วเขาจะ เล็กเล็กได้ประมาณนี้เลยนะคะ ดูดูใบเขาอะเนี่ย ถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่ใบก็จะหนาหนาพุ่มสวยอ่ะ เขาจะเป็นไม้ที่สวยเลย ใบสวยเลยค่ะ ถ้าเขา จบหรือเป็นบอนไซเขาจะเป็นใบที่สวยมากเลย ตอนนี้เราก็จะลดน้ำเขาก่อน ค่ะ วันนี้เราก็ให้ดูการปลูกต้นไทร พันธุ์ไทรจีน ไปแล้วนะคะ หวังว่า คงได้ประโยชน์จากคลิปที่เราทำ คือการปลูก ว่าเราทำยังไง หล่นแล้วครับ หวังว่า คงชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปที่เราทำ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ เราจะทำคลิปดีๆ มีอะไร ใหม่ๆ เราก็จะมาทำให้ชมกันอีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ